ด โอ้ย คือให้หลายแท้ โอ้ย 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 ให้หลายไป ให้หลาย
โอ้โห
โอ้ย สิเอาไปขายบ่นี่ โอ้ย
อ๋อ ที่พี่แจ็คบอกว้าวนี่นะ
ว้าว ว้าว เต็มที่ไปเลย เต็มที่ไป โอ้ย มีอะไรอยู่ข้างใต้อีกน่ะ ต้องเอาออกก่อน ป๊าด มีปลาด้วย
โอ้ กิน
ป๊าด
นี่ปลาหมึก
โอ้ย หลายโพดเด้อ นี่ป๊าด
โอ้โห
กินสามบ้าน บ้านยายมด บ้านยายไหม ป๊าด ปลาก็ได้
รอดแล้วเรา
รอดแล้วเรา รอดแล้วเรา
โอ้
รอดแล้วเรา โอ้ มันหยังอันนี้เนาะ บาดนี้
เนื้อเหรอ
ป๊าด
หมึกกระตอย
ป๊าด โอ้ รอดแล้วเรา ป๊าด ให้พันเปอร์